Coming for you, Michael.
หนังตะลุง SHOT NEWS หลายๆคนนะที่เป็นแฟนๆหนังสยองขวัญยุคเก่าภาพยนตร์สยองขวัญยุคเก่าเนี่ยน่าจะเคยได้ยินภาพยนตร์เรื่องฮาโลวีนแน่เลยนะฮะฮาโลวีนครับหรือตัวละครฆาตกร ตัวละครฆาตกรโรคจิตตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าไมเคิลเมเยอร์นะฮะตัวของไมเคิลเมเยอร์เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ออกมาโลดแล่นในภาพยนตร์เรื่องฮาโลวีนนะฮะโดยมีต้นฉบับมาจากไม่ใช่มีต้นฉบับสิต้องบอกว่าผู้ที่สร้างตัวของไมเคิลเมเยอร์ขึ้นมาก็คือจอห์นคาร์เพนเตอร์นั่นเองครับในปีนี้ฮะจะเป็นปีที่ฮาโลวีนครับที่จะกลับมาอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้นะฮะในช่วงวันฮาโลวีนของของโลกนั่นแหละนะฮะภาพยนตร์เรื่องฮาโลวีนครับมีการปล่อยตัวอย่างล่าสุดตัวอย่างใหม่ออกมาครับนั่นก็คือตัวอย่างของ HalloweenKills นั่นเอง เรียกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของตัวละครไมเคิลไมเยอร์นะฮะหรือตัวของฆาตกรโรคจิตตัวนี้นะฮะตัวของฮาโลวีนครับที่มีการสร้างเป็นภาพยนตร์ออกมาในปี สองพันสิบแปด เป็นเวอร์ชันรีเมคขึ้นมาแล้วนะจากเวอร์ชันล่าสุดก่อนหน้านี้เลยนะครับโดยที่ตัวละครตัวหลักเนี่ยก็คือลอรี่สโต๊คครับซึ่งเป็นเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าโดนตามล่าโดยไอ้เจ้าไมเคิลเมเยอร์ไอ้เจ้าฮาโลวีนตัวนี้นี่แหละไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวหน้ากากหน้ากากแปลกๆตัวนี้ครับโดยตัวของลอรี่เนี่ยครับแสดงโดยเจมี่ลีเคอร์ติสครับได้มีการวางกับดักให้กับไมเคิลเมเยอร์ไว้ในตอนจบของฮาโลวีนในปี สองพันสิบแปด นะว่าจะต้องโดนไฟเผาตายในบ้านที่ตัวของ ของลอรี่เนี่ยวางกับดักเอาไว้ครับแต่ว่าในตัวอย่างล่าสุดที่มีออกมาครับในตัวอย่าง HalloweenKills เนี่ยตอนแรกของตัวอย่างเนี่ยบอกไว้เลยครับว่าในขณะที่พวกตัวละครที่รอดชีวิตจากไมเคิลเมเยอร์ครับกำลังนั่งรถออกมาครับกลับมีรถสวนเข้าไปครับนั่นก็คือรถดับเพลิงครับรถดับเพลิงก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ครับเพราะว่ามีเหตุเพลิงไหม้นะฮะพอเข้าไปไปดับไฟครับไอ้ฮาโลวีนไอ้ตัวไมเคิลเมเยอร์เนี่ยไมเคิลเมเยอร์ครับมันดันยังไม่ตายครับมันทำให้ตัวไมเคิลเมเยอร์เนี่ยไล่ฆ่าผู้คนในช่วงนั้นเหมือนกันครับและก็ไล่ตามล่ารอรี่อีกเช่นเคยนะฮะยังไงตัวอย่างเต็มๆเนี่ยไปหาดูได้นะครับผมก็จะเตรียมลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนี้แหละฮะยังไงก็ลองหาตัวอย่างตัวนี้มาดูได้นะครับสำหรับ HalloweenKills นะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะมีนักแสดงกลับมาเยอะพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจมี่ลีเคอร์ติสครับในบทของรอรี่นะฮะมีลูกสาวและหลานสาวของลอรี่ก็มาผนึกกำลังกันในการรับมือกับไมเคิลเมเยอร์ด้วยเหมือนกันและดูเหมือนว่าพวกชาวเมืองเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการ เอาคืนในครั้งนี้ด้วยครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรตุลาคมนี้เตรียมติดตามกันให้ดีๆฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนี้ครับฮาโลวีนหรือไมเคิลเมเยอร์นั่นเองครับ
We can't hurt anyone ever again.
No one told you.
But a man couldn't have survived that fire. For you, Michael.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel